สวัสดีค่ะ พบกับร้านพิศิษฐ์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองขับรถนะคะคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะคะคูโบต้าสามสิบสี่แรงรุ่น ดี ไอ นะคะ คันนี้เป็นรถตัวเปล่านะคะ สภาพสวยเครื่องดีนะคะ เดี๋ยวเราพาดูรอบๆ อันนี้เป็นรอยน้ำนะคะ อืม เดี๋ยวเราลองดูรอบๆคันก่อนนะคะ สภาพสวยนะคะ เป็นรุ่น ดี ไอ เนาะ คูโบต้าสามสิบสี่แรงก็จะมี สอง รุ่นนะคะ เป็นตัว ดี ที ธรรมดา แล้วก็ตัวรุ่น ดี ไอ เป็นตัวพิเศษรุ่นระบบ Direct Injection นะคะ ระบบ Direct ก็จะ อ่า เป็นเครื่องยนต์ที่เหมือนกับพวกรถรุ่น สามสิบหก แรงนะคะ ตั้งแต่รุ่น สามสี่ ดี ไอ สามหก ขึ้นไปก็จะเป็นระบบ Direct หมดเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ สภาพดีเลยนะคะคันนี้ เครื่องดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองขับให้ดูเลยนะคะ รถตัวเปล่าเนาะ ใช้งานคล่องตัวนะคะ ท่านใดมองหานะคะ รถตัวเปล่าเนาะ เอาไปติดใส่ตัดหญ้าก็ได้เนาะ หรือเอาไปเข้าร่องเข้าสวนเนาะ สภาพพร้อมใช้นะคะ เราเช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยเนาะ ก็มีเล่มทะเบียนนะคะ คันนี้เนาะ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ ราคาย่อมเยาเนาะ ขายแบบเท่าๆกับตัวธรรมดาเลยนะคะ รถเครื่องดีพร้อมใช้งานนะคะ สนใจลองเข้ามาดูรถได้นะคะ ที่บ้านโคกสามัคคี ตำบลหนองไทร อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา